เออโยนยังไงฮะ
<laughs>
ผมเตรียมสวนกลับแน่นอนนะ
กลัวตอนสวนสวนกลับเนี่ย
ไม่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 อ่ะไหนลองโยนสิ
อืม
พอรู้เบสิกไหม ผมผมใบ้นิดนึงเวลาโยนเนี่ยเขาจะมีการเล็งตำแหน่งนะฮะว่าโยนไปที่จุดไหนแล้วก็มีการย่อ ยิ่งย่อยิ่งเยอะ
อืม
ลูกยิ่งไปถูกตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะฮะย่อเยอะๆนะฮะ
อ๋อ โอเค โอ้โห
ได้เต็มที่ครับเออเป็นกีฬาเป็นกีฬาเป็นรายการกีฬาฮะรายการนี้ขอย้ำนะฮะ
กีฬา อือหือ
อ่ะอ่ะโยนมาฮะ
เอาขาไหนขาไหนขา
ขาขาขวาครับขาขวานี่นี่ตรงเขาจะมีชี้อย่างนี้โอ้โห มันมีกี่ลูกวะแป๊บนึง
ไปเยอะ
สายตาผมไม่ค่อยดีกี้ผมเห็นสามลูก
ลูกเดียว ลูกเดียวถืออยู่ลูกเดียว
ลืมใส่คอนแทคเลนส์มา
อ๋อ
อ่ะมามามา
เล็งดีๆนะ
สาบานมาลูกเดียวนะ
เล็งดีๆ เล็งดีๆนะ
เออโอเค เออโอ้
อ่ะ
อ่ะมามาโยนเถอะโยนเถอะเออ
เอายังเอายัง อ่า
อ๋อ ใช้ได้ไหมฮะใช้ได้นะทางบ้านผมว่าก็น่าใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวโหวตกันด้วยนะฮะอันนี้ถ้าโยนสไตล์น้องกิฟ
อืม
เจอน้องโอ๊บครับ
อ่ะ
น้องโอ๊บครับ ตัวเล็กตัวบางนะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่า
โกงเยอะๆ
อ่ะ
อย่าลืมครับพันท้ายต้องต้องอย่างนี้นี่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 นะฮะต้องได้สัดส่วนแบบนี้นะฮะนี่
ค่ะพี่มาโยนแทนไหมเดี๋ยวหนูเตะ
ไม่
เตะอะไรเตะอะไร
เราอะอยากจะทำอย่างนั้นเออแต่เจ้าของรายการเขากำหนดสคริปต์มานี่ไม่ได้คิดอะไรเองเลย
เตะเตะตะกร้า อ๋อ อ๋อโอเคมา
เออมาครับผมพร้อมที่จะจ้องมองลูกที่มันมา
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ฮะ
ลูกอะไรคะ
ลูกตะกร้อฮะ
อ่า
ขนาดสามสิบสี่ครับเมื่อกี้อันนี้ลูกตะกร้อขนาดสามสิบห้า
นะ
มันพองขึ้นหรือเปล่า อ่ะโอเค เฮ้ย เฮ้ยเล่นกีฬา
เออเออหน้าพี่ก็ไม่ค่อยเหมือนจะเล่นกีฬานะ
อ๋อ
เนี่ยมองมองลูกบอลอยู่เต็มๆเลยโยนเถอะโยนเถอะ
โอ๊ย
โอเคสุดยอดสุดยอดโอเคครับมาเรามานั่งสบายๆก่อน
โอเค
นะฮะตามสบายเลยนะฮะ ข้างซ้ายเมียหลวงข้างขวาเมียน้อยนะฮะเชิญเลยเลือกได้เลยนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นนี่ไงบอกแล้ว
โอเค
เออมันสองมาตรฐานจริงๆฮะ
เออจริงๆนะ
อ่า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 กีฬาตะกร้อทั้งคู่น่าจะเคยได้เห็นมาบ้างนะครับชอบใครเป็นพิเศษไหมนักกีฬาตะกร้อ
อืม เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรเมื่อก่อนมีคนหนึ่งดังมากๆเฮ้ยออกไปไอ้อ้วน
เดี๋ยว เกียรติศักดิ์เสนาเมืองบอก
ไม่ใช่นะมันฟุตบอล
เอาเหรอเอาฟุตบอล
เออไม่ใช่รู้จักไหมฮะ
หนูลืมไปแล้วอ่ะแต่ว่า
สืบสืบอะไรสืบสืบนะ
Everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip.